ผมขึ้นมาดูจอนนะครับถังเล็กละวัสดุปลูกเก่าละนี่ออกดอกใหญ่อันนี้เป็นวัสดุปลูกพื้นฐานนะจริงๆก็อยู่ได้แหละแต่มันเริ่มสูงแล้วมันเริ่มออกจากหลักละผมจะเอาไปเริ่มใหม่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หกเจ็ดเอาเจ็ดเลยยิ่งข้อเยอะยิ่งดีนี่เรียบร้อยราก
ฟึบ อืม
ผมจะลงปลูกเลย
โอ้ใหญ่มาก
เดี๋ยวเอาลงไปไว้ข้างล่างอีกยอดหนึ่งเอาเลยปึ๊บ
ไม่เหลือไว้ให้แบบขึ้นหลักใหญ่ๆเลยพี่เจฟ
ไม่มันใหญ่อยู่แล้วพอเราเอาใหญ่ไปเริ่มใช่ไหมวัสดุปลูกใหม่ใส่ปุ๋ยใส่บำรุงใหม่ใช่ไหม
อืม
ใบใบใหม่ก็ใหญ่นะ
เหรอ
มันอาจจะเล็กลงใบแรกแต่ใบที่สองมันก็จะใหญ่ก็อย่างที่ผมไลฟ์บอกไปนะครับว่าถ้าสมมุติผมหยุดทำนะแล้วปล่อยใหญ่ใช่ไหม
อืม อืม
ทุกคนจะไม่มีคลิปดูนะผมจะนับข้อนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็ดตรงเชือกพอดีเอาเลย เรียบร้อยลากเขาชอนชัยเข้าไปแล้วนะดึงเลยอันนี้ลากดี
โอ้ลากไปนู่นแล้ว
เรียบร้อยนะครับจอน
โอ้โหลาก
ดู
โอ้สองยอดใหญ่ๆไม่รู้ว่าเป็นทำให้ใบเล็กลงหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ดอกผมลองปล่อยไว้ ก็มีส่วนไม่เอาออกนะจะลองไว้ว่ามันจะเป็นยังไง
โอเคไปลงข้างล่างกัน
คราวนี้ผมก็จะค่อยๆเก็บรากเขาเข้าไปวัสดุปลูกเป็นพื้นฐานของเรานะครับ คือทำแบบง่ายๆเลยในวัสดุปลูกพื้นฐานของผมเนี่ยมีเร่งรากอยู่แล้วรดน้ำหนึ่งครั้งก็คือใช้ได้เลยเสร็จแล้วหนึ่งอันใหญ่มากอีกอันนึงผมจะเอาไว้เหมือนกันเลยนะรากอ่ะมันน้อยกว่าตอนยกมาคือมันไม่ได้มีรากหากินเลยนะ
อืม
แต่ผมอยากรู้ว่าเร่งรากผมมันดีจริงไหมเวลายกไม้ที่ไม่มีราก
จริงๆก็ทำมาตลอดแหละก็ดีตลอดแหละเพียงแต่ว่าอันเนี้ยเป็นอันที่รู้สึกว่าอาจจะยากหน่อยเพราะว่ามีรากที่เป็นแค่รากอากาศอ่ะ
นี่ อ่ะอันนี้ไม่ได้มีรากหากินเลย
อืมใช่
ลงปลูกเลยรดน้ำแล้วก็วางไว้เฉยๆเลยเนี่ยเวลาการทำไม้ใหญ่มันเหนื่อยเนี่ยเห็นผมหอบไหม
ใช่ <laughs> ต้องพูดไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วย
นี่เป็นวัสดุปลูกพื้นฐานนะสับกลางนะแต่ตอนนี้ผมไม่ไม่แยกระหว่างสับกลางสับเล็กแล้วนะเพราะว่าแต่ละรอบมาไม่เหมือนกันเลยเดี๋ยวไหม
แต่บางรอบถ้าชิ้นมันต่างกันยังไงก็ลองถามแต่ในแต่ละรอบได้นะคะเวลาสมมติขอแบ่งอ่ะ
ใช่ใช่
ก็ลองถามพี่เจฟดูว่ารอบนี้มีเป็นสับไหนแบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่แต่มีตากไว้แล้วนะตากพร้อมเดินทางไว้เยอะเลย
เสร็จแล้วทำไงต่อ
จะต้องรดน้ำหนึ่งทีใหญ่ไหม
ใหญ่
โอเค เอาตรงนี้เลยแล้วกัน
เท่านี้เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเรามา รอดูกันว่าเขาจะเป็นยังไงโดยที่มี เอ่อฝักเขายังอยู่ไม่ได้เอาออกด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูพัฒนาการกัน
ถูก